อาย ยากเอาไว้
ไม่กูเม่อมือวะ
เออแล้วโดนยิงจนเออแดกแล้ว
เหี้ยสมองบวมเลยตอนนี้
<laughs> เฮียกูอยากได้ skin ใหม่แต่กูจำใจซื้อไม่ได้วะ
ซื้อเลยมัน luxury นะเว้ยเจม
ไอ้เหี้ย กูซื้อไปตังค์กูเหลือนิดนึงเองด้วย
มันหรูหรา
มันเรียบหรูอะเหมือนของแบรนด์เนมอะเจม
โอ้โห
back site back site มึงฆ่ามันได้ไหม
สองตัวเฮ้ยอีกตัว
วางได้แล้ว
สอง โชว์กูหน่อย
คุยกันคุยกัน
กีกินข้าวยังวะ
เออ
กินข้าวยังเพื่อน
เฮ้ยเออ
Last player standing.
เจ็บมากเจ็บมาก
ข้าวที่ตอบ
แปด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาแม่งเลยมึงพลิกเอาแม่งเลย อื
มาแล้ว
ไอ้ตาโคตรเก่ง
ที่
ก็น้าบอกให้คุยกัน
กินข้าวยังจ๊ะ
ตายห่าเลย
ตายห่า
ไอ้เหี้ยมันสี่ตัวเองเพื่อนมันสี่ตัวเอง
Go, go, go.
บีด้วยปะ
I'm out of here.
ตอนนี้มันติดแท็บเลย
รู้ได้ไง
รู้ดิกูเห็นอยู่
จะยิงให้
ห้อยมิดไปสักตัวดิเราอะมิดเดกูเปลาตา
ไปเดี๋ยวปะ
ย่องไปก่อนนะ โอ้โหสวยเพื่อน
เพื่อนอยู่นี่
สองสองเพื่อนเข้ามาเลยมาเล่นสองสองไปอย่างละสอง
กันติง
ดู double door ให้หน่อยเพื่อน
เดี๋ยวดูแฟงให้
ดูมิดให้ต้าหน่อยดูมิดให้ต้าหน่อย
ออฟนะ
ดูให้อ่า
ออฟนะออฟนะเจ็ดออฟ
Last player standing.
เฮ้ย
What the hell
โอ้
เม็ดเดียวเลย
เหมือนป้อมมันช้าไม่พอว่ะ
ช้าไม่พอไงกูว่ามันช้าเกินไปนะเพื่อน
ตบลงมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย
มึงเล่น ดี พี อาร์ เท่าไหร่
พันหก
เออเท่ากูเลยแล้วเล่นในนี้อยู่เท่าไหร่
สองจุดสองตอนนี้ตอนแรกอะสามสามจุดห้า
โอ้เล่นกูเล่นอยู่หนึ่งจุดเอ้ยหนึ่งเจ็ดหกอะศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกอะ
ศูนย์จุดสามห้าปรับมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ไม่ไหววะ
ไวจัดไอ้เหี้ย
ลอง ลงดิ โอ้ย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 
ช่วยกูหน่อยไอ้
ยังปรับเมาส์อยู่
<laughs>
กำลัง setting อยู่ว่ะโบ
ร้อยแปดเพื่อนเลน่าร้อยแปดยังไม่ฮิว
สมองดาว
ฮิวแล้วเพื่อน
One enemy remaining.
อยู่ไหน
ชั้นสอง tower
ฉันรักเธอ
สวิตช์อะตรงสวิตช์เออ
ใครเขายิงสวิตช์วะ
โอ้ยโอ้ยติดอะไรอะ
ตาเชื่อเต็นกูดิตีที
อ่า
เม็ดเดียว
yellow แล้ว เก็บเอาไปหน่อยเพื่อนกูตอบไว้
ไหนวะ
ตรงกูอะ
ไก่เกิน
ได้เลยมองนิ่ง
ขอ Vandal หน่อย
จริงๆกูไม่มีหรอกกูพูดเล่นกันเลย
เพราะว่าปืนมันอยู่ที่กู
Vandal หน่อย
เบื่อไอ้ออนแล้วอ่ะกี้
ไอออนเหรอ
<laughs> อวกาศ
ไอออนสามศูนย์
ฝั่งนู้นไม่ได้แบบแพ้กูแน่ฝั่งนู้น
ไม่ทำไหนหรอก
ลอง back site นะ
เข้ามาแล้วเพื่อนเจ็ดอะ
สมองดาวเนี่ย
ไม่ทำไหนหรอกฝั่งนู้นอะ
อยู่ไหนบ้างวะ
ต้าสไปอยู่กับพี่
วางให้เพื่อน อย่านะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ทุกคน
สี่สิบ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เอ็มเพื่อนเหลือเหลือหนึ่งเพื่อนเหลือเหลือหนึ่ง
ว่าโลมากสี่สิบ
ไอ้เหี้ยตายยากจังไงสัตว์
Last round before the switch.
ไม่บอกเลยครับคือจริง